ไปต่อกันในเรื่องราวของกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้าง โดยทางอบจ.สงขลาจัดกิจกรรมตำบลจัดการสุขภาพ ลดเสี่ยงลดโรค ลดหวานลดเค็ม เพื่อเป็นการพัฒนาต้นแบบการจัดการสุขภาพชุมชน แบบบูรณาการโดยมีชุมชนเป็นฐานไปติดตามครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนก่อแต้วพิทยาสรรค์ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา นายปรีชัยมาละวันโน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม ตำบลจัดการสุขภาพ ลดเสี่ยง ลดโรค ลดหวาน แล้วก็ลดเค็ม พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการ ตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วม โดยมีนายรอเซงไหลเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้ว นายสุรัตน์ลายจันทร์ นายอำเภอเมืองสงขลา และนายย่าโกบละตำ กำนันตำบลเกาะแต้ว กล่าวรายงาน โดยภายในงานครับจัดให้มีพิธีลงนามธรรมนูญสุขภาพ ชุมชนตำบลเกาะแต้ว จาก 34 หน่วยงาน และการนำเสนอธรรมนูญสุขภาพตำบลเกาะแต้ว โดยประธานอสม.เขตตำบลเกาะแต้ว โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะที่มีบทบาทหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแต้ว และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่ออิฐ ได้เล็งเห็นความสำคัญ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเกิดโรคนะครับที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง และรวมไปถึงการพัฒนาการให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนในตำบล ให้มีสุขภาพมาตรฐาน ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม จึงได้จัดกิจกรรมตำบลจัดการสุขภาพ ลดเสี่ยง ลดโรค และพิธีลงนามธรรมนูญสุขภาพตำบล นะครับในชุมชนตำบลเกาะแต้ว ลดหวานลดเค็มในวัน นี้ขึ้นด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมตำบลจัดการสุขภาพ ลดเสี่ยงลดโรค ลดหวานลดเค็ม เพื่อพัฒนาต้นแบบการจัดการสุขภาพชุมชน แบบบูรณาการโดยมีชุมชนเป็นฐาน ประสานครอบครัว ล้อมรั้วสุขภาพ รวมถึงสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้ประชาชนในการป้องกันโรคเรื้อรัง และโรคหลอดเลือดสมอง และสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเลือกบริโภคอาหารสุขภาพ ลดหวานลดเค็ม พร้อมทั้งรณรงค์สร้างกระแสให้ประชาชนรับรู้ และหันมาเลือกบริโภคอาหารสุขภาพ ลดหวานมันเค็ม เพื่อเป้าหมายการลดการบริโภคโซเดียมให้แก่ประชาชน ป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งได้มีการกำหนดเป็นนโยบาย และยุทธศาสตร์ในการพัฒนาสุขภาพในระดับพื้นที่ กสพ.
มุ่งเน้นให้มีการลดการบริโภคเกลือโซเดียมในระดับครอบครัวชุมชน โดยใช้กระบวนการชุมชนเป็นฐาน CBNCD เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพ และป้องกันการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้นะครับ โดยปกติเนี่ยคือต้องเข้าใจนะครับว่า เครื่องปรุงที่มีอยู่ นะครับของคนไทยไม่ว่าจะเป็นพริกหอมกระเทียม น้ำปลา แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับเป็นเกลือที่สำคัญนะครับนี่ขาดไม่ได้เลย เป็นเกลือเป็นน้ำตาล ทีนี้นะครับบางคนก็ทานรสจัด บางคนก็ทานแบบเบาบางนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนใต้เนี่ยทานเผ็ดทานเค็มกันมากนะครับ แล้วก็ที่หวานก็คือหวานจ้าจ๋าไปเลย หวานจ๋าไปเลยทีเดียวหวานแหลมๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็มีอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ให้ทานพอดิบพอดี ลดในเรื่องของการที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับ ลดความเค็ม ลดความหวานนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น